สี่ วิธีสั่งสมองไม่ให้หลั่งเร็ว หนึ่งนะครับฝึกรับรู้ก่อน เราใกล้จะถึงจุดสุดยอดตอนไหน ฝึกรับรู้จุดนั้นให้ได้ก่อน เพราะเราจะไปหยุดมันอย่างอันที่สองครับคือการที่ทำวิธี start stop squeeze เทคนิคมันก็คือการที่เราทำก็คือ start ไปจนถึงจุดที่เสียวที่สุด พอเรารับรู้เสร็จปุ๊บเอ้ยเราใกล้จะถึงจุดสุดยอดแล้วนะ เราต้องมีการ stop หยุดทำขึ้นมาทันทีครับ เสร็จปุ๊บคือ squeeze ก็คือการที่เราใช้มือของเราเนี่ยแหละกำตรงบริเวณองคชาตของเรา หลักการก็คือบีบนะครับตรงบริเวณท่อฉี่ที่ด้านล่างของเรานะให้มันเกิดการหด มันก็จะไม่เกิดการหลั่งออกมานะ อันถัดไปครับคือการเบี่ยงเบนความสนใจ หลังจากที่เราหยุดทำแล้วเรากำให้มันแน่นแล้ว เราจะต้องเบี่ยงเบนความสนใจ เช่น เราอาจจะมีการพูดคุยกับคู่นอนของเราก็ได้นะ หรืออาจจะมีการหอมแก้ม อาจจะมีการจูบประมาณสัก ห้าถึงสิบ วินาทีทำให้ความสนใจเรื่องของเพศของเราเนี่ยมันลดลง รวมถึงบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีการกำหนดลมหายใจไม่ได้นั่งสมาธินะครับ หายใจเข้า หายใจออกแล้วผ่อนคลายลงทำให้กล้ามเนื้อเชิงกรานของเรามันเกิดการผ่อนคลาย แล้วเราก็ค่อยเริ่มทำใหม่ สรุปก็คือนะครับต้องรับรู้ให้ได้ก่อนว่าเราใกล้จะถึงจุดสุดยอดตอนไหน เราต้องใช้เทคนิค start stop squeeze เทคนิคเบี่ยงเบนความสนใจไปเกี่ยวกับเรื่องอื่น แล้วก็พยายามผ่อนคลายใช้ลมหายใจนะครับ หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อเชิงกรานแล้วก็สุดท้ายครับถ้าเรายังไม่ถนัดใช้เทคนิคพวกนี้กับคู่นอนของเรา แนะนำให้เราทำตอนที่เราฝึกช่วยตัวเองก่อน ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเชี่ยวชาญแล้วเราค่อยไปมีกับคู่นอนของเราได้ครับ